ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แย่งความรักจากยาย โอ้โห โห โห
สวัสดีค่ะ
มาดิอ้วน มาเลย มาเลย ปล่อยยาย ปล่อย ปล่อยมันซัดกับหนูเร็ว ปล่อย
สวัสดีค่ะ
ปล่อยมา
สวัสดีค่ะ
ปล่อยมา ยาย ปล่อยมา อยากเจอแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไอ้น้อยๆ มันเก่งจังเลย
สวัสดีค่ะ
เก่งจัง เดินนะ เดินนะ เอามาดิ เฮ้ย ไอตัวเล็ก
มาเลย มาเลย
ไอตัวเล็ก มาทำอะไรตรงนี้
ตามเขามาทำไม เขาไม่เล่นด้วย ไป
ไปกันมันไป
ไปแล้ว ไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
มาเลย มากันดิ โอ้ ไม่กล้าว่ะ
มึงล่ะบ่กล้า ตีมันแม่
ไป
โอ้ บ่จักหลับจักนอน
เขา
เออ
หนูก็แค่อยากเล่นน่ะ อย่าทำ อย่าทำ